สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะฮะ Gundam Astray Gold Frame Amatsu Mina ครับผม ซึ่งตัวนี้ พอต่อออกมาแล้วนี่ถือว่าสวยงามมากเลยนะฮะสำหรับการต่อนี้นะฮะบอกได้เลยว่า ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะฮะแล้วก็ต้องระวังนะครับ ทุกๆจุดเลย เพราะว่า มันจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับ ซึ่งเป็นรายละเอียด ที่เยอะมากนะฮะถ้าไม่ดูคู่มือดีๆ หรือว่ารีบร้อนที่จะต่อนะฮะ ก็น่าจะเกิดความเสียหายหรือหักนะครับ หรือชิ้นส่วนอาจจะกระเด็นหายไปก็ได้ ซึ่ง มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วกับ Real Grade นะครับ แต่ว่าโดยตัวนี้เนี่ยอาจจะต่อยากกว่าตัวอื่นนิดนึง เนื่องจากว่าเกราะทั้งหมดมันเป็นสีดำทำให้มอง ยากนะ มองยากกว่าตัวอื่นนิดนึงสำหรับผมนะ ก็เวลาต่อ ก็ต้องระวังดีๆแล้วกันนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะชิ้นเล็กนะฮะ ผมก็เกือบพลาดไปเหมือนกันนะฮะ บอกไว้เลยนะตัวนี้ ทำให้ เกือบจะไม่สมบูรณ์ซะแล้วนะ <laughs> โอเคสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็จะ มีอาวุธนะครับมาให้ หลักๆนะครับ 3 แบบนะฮะ ดูอันนี้ก่อน นะครับ ผมขอดูโพยก่อนนะฮะว่าตัวนี้มันชื่อว่าอะไรนะฮะ อันนี้จะมีชื่อว่านะฮะ ไทเซอรอสไคครับผม ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆนะครับปืนนะฮะ คล้ายๆอาวุธของบิดกันดั้มนะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันอันเดียวกันหรือเปล่า นะครับ เรามาดูอันที่2นะฮะรูปร่าง คล้ายๆหอกอันนี้นะฮะ จะมีชื่อว่า โอคิสึโนะคากามิ ชื่อจำยากนะฮะผมพูดแค่ครั้งเดียวแล้วผมจะเรียกว่าหอกแล้วกัน ต่อไปนะฮะอาวุธคล้ายๆกรงเล็บ อันนี้นะฮะ มีชื่อว่า สุมุฮาโนะตาชิครับผม ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็จะมีอาวุธที่ข้างเอวนะครับ จะเป็นดาบ spear นะฮะอีก2อันนะครับ ข้างเอว แล้วก็ จะมี shield นะฮะ มาให้เปลี่ยนสำหรับอาวุธหอกด้านข้างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เส้นสลิงนะครับเส้นลวดนั่นแหละ จะมีอันใหญ่1อันนะครับ แล้วก็อันเล็กนะครับ1เส้น แต่ว่าตัดเขาให้ตัดเป็น2เส้นนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็น part ชิ้นส่วนที่เหลือนะ สามารถต่อเป็นแขนอีกข้างได้เลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเป็น Gold Frame ทั้งสองข้างอย่างนี้ นะฮะ ก็ต้องไปแกะเอา มี stand นะฮะมัน1ชิ้นสำหรับ ไว้เล่นกับหอกอันนี้ เพราะว่าพอมันใส่สลิงแล้วมันจะ ค่อนข้าง control ยากนะครับ ตัวโมเดล นะฮะ ของคนขับ แล้วก็ มือนะฮะสำรองนะครับ อีก4ข้างนะฮะ ซึ่งจะเป็นมือแบนะครับ2ข้างนะครับมือกำสำหรับถืออาวุธนะครับ แล้วก็ มือที่ขยับนิ้วได้นะฮะ อีกหนึ่งข้าง โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของกล่อง Amatsu Mina นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับนะครับแต่ละส่วนกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับก่อนที่เราจะไปดูจุดขยับนะฮะผมขอบอกข่าวร้ายก่อนเลยแล้วกันนะฮะเจอมากับตัวเลยก็คือว่า ตอนที่กำลังจะถอด ปืนนะฮะ จากด้านข้างนี้ นะครับซึ่งมันมีตัวล็อกตรงนี้อยู่นะครับ ปรากฏว่าเห็นไหมฮะ หักคารูเลย <laughs> หักคารูอย่างนี้เลย นี่ ก็เดี๋ยวหาวิธี ซ่อม โอเคเพื่อนๆก็เล่นระวังหน่อยแล้วกันนะครับก็อย่าไปฝืนมันนะถ้ามันไม่ออกก็ หายใจเข้าหายใจออกเองก่อนนิดนึงนะฮะแล้วค่อยไปดึงมันนะครับ โอเคผ่านเรื่องเศร้าไปแล้วเรามาดูจุดขยับกันดีกว่านะ จุดขยับแรกนะครับเรามาเริ่มที่หัวนะฮะขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าชิ้นที่เป็นสีแดงๆพวกนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆกาวได้นะครับควรจะกาวไปเลยนะฮะเพราะว่า อนาคตมันมีหลุดแน่นอนแล้วก็หาไม่เจอแน่นอนนะครับ โอเคครับขึ้นลงนะครับได้ประมาณนี้นะฮะ ขยับซ้ายขวานะฮะ ได้แค่นี้นะครับส่วนหมุนนะฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันติดส่วนนี้นะฮะซึ่งผมไม่เรียกว่าอะไรซึ่งมันก็ขยับได้นะครับขึ้นลงได้ นี่นะฮะ ส่วนหัวนะครับมีรายละเอียดเยอะมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แน่นอนชิ้นเล็กมากด้วยเช่นกันนะฮะ สำหรับไหล่นะฮะก็ขึ้นลงได้นะครับแล้วก็เป็น ต่อง่ายๆแบบของเรียวเกตนะฮะ ซึ่งคิดว่า ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> เพราะมันหลุดง่าย โอเคแขนหมุนได้รอบนะฮะต้นแขนนี้ก็หมุนได้รอบเช่นกันนะฮะ หลุดกันให้เห็นอย่างนี้เลย สำหรับแขนสองข้างนะครับก็จะเห็นว่าดีไซน์ไม่เหมือนกันนะครับทำให้ จุดข้อพับนะครับก็ไม่เหมือนกันโดยที่แขนด้านซ้ายนะครับจะพับได้สุดขนาดนี้เลยนะฮะโดยที่แขนด้านขวานะครับ จะพับได้แค่นี้นะฮะ องศาจะไม่เท่ากันนะเพราะว่ามันจะติดดีไซน์มากกว่า ข้อมือนะฮะก็หมุนได้รอบนะครับปกติค่อนข้างที่จะ แน่นหนาด้วยซ้ำนะฮะรายละเอียดมือให้มาดีนะครับจนถึงขนาดเล็บเลยทีเดียวนะฮะ สามารถก้มได้นะฮะ เพราะมันจะมีจอยตรงนี้นะเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นลงนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะมองนะครับ จะขึ้นลงอย่างนี้เลยนะฮะทำให้เกิดองศาการก้มได้นะครับ แต่ว่าเงยไม่ได้นะฮะเงยก็จะติดนะครับ ซ้ายขวานะฮะก็ได้นิดหน่อยนะฮะ ส่วนหมุนนะครับก็หมุนได้รอบนะครับ จะเห็นว่าผมค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะเพราะว่า ต้องค่อยๆเล่นมันนะฮะ กลัวหลุดกลัวหาย กระโปรงหน้านะครับตรงนี้นะฮะขยับได้นะครับ กระโปรงหลังขยับไม่ได้นะครับ ขาหมุนได้นะครับประมาณนี้นะฮะ เตะขาขึ้นนะครับ ไปด้านข้างก็จะหลุด ตัวจอยเนี่ยค่อนข้างที่จะหลุดง่ายนะฮะเดี๋ยวผมจะขยับเบาๆให้ดูแล้วกันนะฮะ1นะฮะ2 3หลุดแล้วฉะนั้น เวลาเล่นนะครับก็ต้องคอยหมั่นกดมันลงไปบ่อยๆแล้วกันนะฮะ เตะด้านข้างได้ประมาณนี้นะครับผม หัวเข่าค่อนข้างที่จะ ขยับแปลกๆหน่อยนะฮะเพราะว่าคือ เวลาเราจับเนี่ยเราควรจะจับทั้งชิ้น โอเค ก็ขยับได้ประมาณนี้นะฮะ รายละเอียดค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็เยอะนะฮะทำให้เวลาเล่นเนี่ยต้องค่อนข้างที่จะระวังด้วยนะฮะ สีนะฮะก็จะเห็นว่ามันจะมีทั้ง ดำด้านแล้วก็ดำเงานะฮะเห็นจากแสงที่มันสะท้อนไปอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ปลายเท้าตรงนี้ ด้านหลังเท้านี้ขยับได้นะฮะ ปลายเท้าหน้าขยับไม่ได้ค่อนข้างที่จะจำกัดด้วยซ้ำนะขยับได้แค่นี้นะฮะ ซ้ายขวานะฮะแล้วก็หมุน นะครับ ขาหมุนได้รอบ โอเค และนี่ก็คือจุดขยับนะฮะทั้งตัวนะครับ ของ Gundam Astray Gold Frame นะฮะ ซึ่งขอบอกเลยว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นอย่างระวังนะครับก็ค่อยๆเล่นแล้วกันนะฮะระวังชิ้นส่วนหักเหมือนผมนะ ก็ขอสารภาพเลยแล้วกันว่านี่เป็นตัวแรกนะครับของเรียวเกตแล้วก็น่าจะเป็น ของทุกๆตัวที่เคยต่อมานะฮะ หักคามือเลย <laughs> ซึ่ง ตอนต่อชินันจูคิดว่าน่าจะหักกว่าด้วยซ้ำนะแต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอตัวนี้มันจะหักโอเค พักเรื่องเศร้านะครับต่อไปเรามาดูปีกกันดีกว่าครับสำหรับปีกของ Gold Frame นะฮะผมถือว่าเป็นอะไรที่โคตรสวยนะฮะ ก็เพื่อนๆก็ดูแสงกันเอาเองแล้วกันนะฮะ ตรงนี้ขยับได้นะฮะขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับ ตัวปีกโดยจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เขาจะมีตัวล็อกของเขาอยู่อย่างนี้นะฮะทำให้เวลาติดกับลำตัวจะเป็นทรงนี้นะฮะแต่ว่าเราสามารถเปิดล็อกออกมาเป็นปีกแบบนี้ได้ด้วยคล้ายๆเครื่องร่อนนะฮะ สามารถขยับ นะครับ แยกออกจากกันได้ขนาดนี้ ซึ่งมีความกว้างเลยทีเดียวนะฮะ ตัวปีก เห็นไหมฮะ โอเค ด้านบนนี้นะฮะ ขยับได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ ขยับได้นะครับ สามารถเลื่อนนะครับ หักขึ้นนะฮะ ดึงลงนะครับ แล้วก็ดึงออกนะฮะ เป็นการขยายปีกอย่างนี้นะฮะ จะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วก็ ตัว ดอกตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ สามารถติดกับสลิงนะฮะ สามารถติดกับเส้นลวด แล้วก็ติดกับตัวของเขา นะฮะ ก็เป็นการยิงอาวุธออกไปได้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ปีกสามารถหักอย่างนี้ได้ หมายถึงขยับปีกนะฮะ แล้วก็หมุนนะฮะ ได้เช่นกันตามลักษณะของจอยของเขานะครับ ก็จะเห็นนะฮะว่าระหว่างที่ยังไม่กางนะครับ กับกางแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้นะฮะ มีความแตกต่างกันพอควร แล้วก็ เงางามครับ ถือว่าซื้อมาก็คุ้มแน่นอนนะฮะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังด้วยนะฮะ มาต่อกันที่ไทสล็อตไคนะฮะ ก็เป็นชิ้นที่ผมทำหักไปเรียบร้อยนะฮะ ก็คือหักตรงจอยที่ติดกับแขนตรงนี้นั่นเองนะฮะ ตรงนี้ผมติดมือไว้เลย ก็สำหรับถอดเข้าถอดออก ตัว ลูกดอกตรงนี้นะฮะ สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะฮะ ก็ระวังมันหายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่ารายละเอียดนะฮะ ให้มาเยอะนะฮะ แล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ มีลักษณะเป็นเบลดด้วย อย่างนี้นะฮะ เป็นได้ทั้งปืนนะฮะ แล้วก็เป็นได้ทั้งดาบ ชิ้นส่วนสวยงามครับ ไทรสรอสไค ซูมุฮาโนตาชินะฮะ ก็มีลักษณะคล้ายๆนะฮะ กรงเล็บนะครับ ก็ถ้าเป็นลักษณะนี้คือปิด ถ้าจะเปิดใช้งานก็คือเปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เลื่อนนะครับ กรงเล็บทั้ง3นะฮะ ออกมานะฮะ แล้วก็ ตรงนี้จะมีเดือยไว้ติดที่แขนนะฮะ ก็เริ่มเสียวๆแล้วมันจะติด เราจะทำหักอีกหรือเปล่า โอเคครับ ชื่อเรียกยากเรียกครั้งเดียวพอ โอกิซุโนะคากามิ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะหอกนะฮะ แต่ว่า ตัวหุ่นนะฮะ มันไม่มีมือที่จะถือได้นะ ก็ฉะนั้น มันเลยต้องติดอยู่ที่แขนอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็ตัวด้ามนี้นะฮะ สามารถเลื่อนขึ้นลงได้สุดนะฮะ อย่างนี้เลย ซึ่งมันจะมีตัวล็อกของมันอยู่ถ้าจะมองเห็นนะ โดยที่ อันนี้ก็จะใส่ เป็นสลิงนะครับอันใหญ่นะฮะแล้วก็เสียบติดกับที่ตัวอย่างนี้ นะครับโดยที่จะเล่นคู่กับ ฐานตั้ง แบบนี้ นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ นะฮะ โดยที่ เจ้าตัวนี้นะครับสามารถ ใส่โล่ได้ด้วยนะฮะก็โดยที่เรา เปิดมันออกมานะครับแล้วก็ นำชิ้นใส่โล่นะฮะ มาติดเข้าไป แล้วก็ นะครับติดเข้าไปคืนอย่างนี้ แล้วก็เปิดขึ้นอย่างนี้นะฮะแล้วก็ติดที่แขนก็จะเป็นลักษณะของ โล่ เรียบร้อยครับสวยงามนะ แล้วก็เลเปียทั้ง2ชิ้นนะครับผมก็นำมาติดกับมือเรียบร้อย นะฮะ แล้วนี่ก็คืออาวุธนะฮะแล้วก็จุดขยับลูกเล่นนะครับทั้งหมด ของ Astray Gold Frame นะฮะ Amatsu Mina ซึ่งถ้าผมพลาดหรือข้ามประเด็นใดไปนะฮะก็ ทักท้วงมาได้นะฮะเพราะว่าบางทีคลิปนี้นะฮะก็อาจจะรีบร้อนอีกเหมือนเคยนะฮะ เพราะว่าเนื่องจากเจอชิ้นส่วนหักเข้าไปนี่ใจแป้วเหมือนกันนะฮะ ก็จะเห็นว่าเครื่องมือที่เขาให้มานี่เยอะมากเลยนะ ก็สำหรับตัวนี้ก็ถือว่าคุ้มนะฮะถ้าเพื่อนๆที่จะซื้อ มาเล่นกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสมาชิกใหม่อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคุณดูด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ